สวัสดีครับ อันนี้ก็ งานทำสาย power นะครับ ก็สาย power เวลาเราแยกร่างออกมานะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือสายเก่านะครับ สาย lead นะครับ สาย lead ท่อนะครับ นี่ตัวนี้จะอยู่ในท่อนะครับ ก็หัวทั้งสองฝั่งนะครับ เวลาเราอัดใหม่นะครับ เราทำสายใหม่ เราก็จะเปลี่ยนตัวนี้ ครับ ตัวนี้ของเดิมนะครับ เราก็จะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาสาย lead ย้ำนะครับ แล้วก็ทำการย้ำหัว ในส่วนของหัวเนี่ย บางกรณีอาจจะต้องมีดัดแปลงนะครับ โอเคครับ งานสาย power เรารับได้หมดทุกรุ่นนะครับ แล้วเดี๋ยวมาชมกันต่อครับ สวัสดีครับ โอเคครับ ตัวนี้เราก็จัดชุดเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือสายเก่านะครับ ตัดออกมา อันนี้คือสายตัวใหม่นะครับ สายตัวใหม่ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาสายลีดนะครับ ใส่เข้าไปในนี้ครับ แล้วก็ ใส่ปลอก ย้ำ นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวติดตามชมต่อไปครับ ครับ ตัวนี้คือปลอกลีดนะครับ ปลอกลีดเราก็จะใส่เข้าไป นะครับ ให้ตรงตำแหน่งเดิมนะครับ ให้ตรงตำแหน่งเดิมแล้วก็ mark ไว้นะครับ ตรงตำแหน่งเดิม แล้วก็ mark ไว้ แล้วก็สาย lead ใส่เข้าไปนะครับ ให้มันตรงตำแหน่งเดิม แล้วก็ย้ำหัว lead นะครับ เพื่อไม่ให้สาย lead มันขยับตัวได้ ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ใส่สาย lead นะครับ ใส่สาย lead เมื่อสักครู่เข้าไป เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ย้ำหัวสาย lead เรียบร้อย นะครับ ต่อไปก็เป็นการย้ำหัวสาย โอเคครับ